เข้าข่าวเลยแล้วกันเนาะตอนนี้มันมีรูปอะค่ะที่ฮั่นถูกปล่อยออกมาเป็นรูปแบบว่าฮั่นแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเห็นรูปหรือยังเอ่ย
ยังครับยังครับ
เออแต่มันเหมือนแบบเรานั่งกิน
เตรียมไว้ให้
นั่งกินข้าว
อ๋อ
เออใครอะไรยัง
เออ
อันนี้เป็นพี่ AR ครับชื่อพี่น้ำฮะก็ไป
ไงครับ อื ม อืม
ตอนนั้นเหมือนถ้ารูปนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปกินข้าวที่มอเตอร์เวย์นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ไปกินข้าวก็เป็นเหมือนระหว่างทางอะไรเงี้ยครับพักรถเราก็แบบลงไปทานข้าวเฉยๆปกติดีครับไม่มีอะไรพี่คนนี้เป็นพี่ที่ดูแลอยู่แล้วครับผม
อืม อ่า อืม
อ๋อ
เขาบอกว่าเราเหมือนว่าไปโรงแรมแล้วก็เหมือนนอนห้องเดียวกันด้วยอะ
โอ้อันนี้ไม่น่าจริงครับอันนี้ไม่จริงแน่นอนครับเพราะว่าเวลาไปงานต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีห้องพักให้ผมห้องหนึ่งเลยแล้วก็
เออ
อืม
อย่างถ้าคือเวลาผมไปโชว์ก็จะมีแดนเซอร์ไปด้วยแดนเซอร์ก็อีกห้องหนึ่งแล้วก็พี่ที่ดูแลเขาก็อยู่อีกห้องหนึ่ง
อืม อืมงงไหมครับว่าภาพมันมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆตอนเห็นก็งงนะฮะว่าใครถ่ายเพราะว่าตอนอยู่ในร้านจริงๆก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ว่า
เออ อืม
ก็พูดให้รู้ตรงนี้เลยว่าเขาพี่เขาก็เป็นพี่ที่ดูแลผมชื่อพี่น้ำครับไม่ได้มีอะไรแน่นอน
อืม แล้วเราไปทำอะไรกันต่างจังหวัดนะครับ
คือตอนนั้นเหมือนจะไปงานที่พัทยาหรืออะไรสักอย่างไปฝั่งโน้นแหละฮะมันต้องผ่านตรงมอเตอร์เวย์ก็เลยว่าพักกินข้าวกันก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อืม เออเออ
เราสนิทกับพี่ PR คนนี้แค่ไหนอะคะฮั่น
นานหรือยัง
จริงๆพี่ AR ทุกคนหรือว่าพี่ PR ต่างๆเนี่ยผมก็สนิทนะครับเวลาทำงานด้วยแล้วก็คุยเล่นกันปกติแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกินกว่าแบบคนร่วมงานแน่ๆครับผมไม่ได้มีแบบว่าเอ้ยมาเป็นแฟนหรือว่าอะไรขนาดนั้นครับ
อ่า อืม สนิทกันนานหรือยังกับพี่คนนี้อะคะ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าพี่คนนี้เขาดูแลผมกับแกงส้มสองคนนะฮะก็คือแบบไปไหนมาไหนก็จะเห็นพี่เขาอยู่ตลอดถ้าอย่างแฟนคลับเขาก็จะรู้ว่าอ๋อพี่คนนี้ชื่อพี่น้ำอะไรเงี้ยไปกับเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
อืม
ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นไหมครับภาพที่ปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคิดว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริงถ้าเกิดอันไหนเรื่องจริงเราก็พูดได้เลยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ๊ยมานั่งต้องมานั่งแก้ตัวแต่ว่าอันไหนที่มันไม่จริง
อืม
แล้วแบบเราโกหกไปมันก็ทุกคนก็คงรู้แล้วก็จับได้อยู่แล้วว่าแบบอันไหนคือโกหกอันไหนคือเรื่อง
อืม
แต่จากวันนี้จะไป
จริง
อืม
คุยกับพี่เขาไหมคะว่าเออมันมีรูปออกมานะ
เออ
เดี๋ยวเขาผมว่าเดี๋ยวเขาก็รู้ครับที่สื่อเยอะขนาดนี้ไม่เยอะขนาดนี้ครับ
เออ แล้วตอนเนี้ยครับในกระแสเน็ตมีประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเหมือนอดีตของเราอะไรเงี้ยครับเริ่มเหมือนแบบมีคนเข้ามาเขียนเป็นกระทู้ด่าอะไรเงี้ยครับพี่ฮั่นเคยเห็นบ้างหรือยังเอ่ย
อืม ยังครับยังครับหมายถึงว่าอดีต
อดีตเราสมัยใช่พวกแฟนเราเก่าๆแล้วก็เหมือนแบบ
แฟนหรือว่าอดีตตัวเองครับ
พวกแบบเมื่อก่อนสมัยก่อนเราอะไรเงี้ยแบบห้าวๆหน่อยอะไรเงี้ยครับอืม
ฮะ ก็ ก็พูดตรงๆผมว่าหลายๆคนมันก็ต้องมีอดีตที่ไม่ดีทั้งดีและไม่ดีนะฮะก็ผมก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเชื่อว่าอดีตที่มันไม่ดีเนี่ยจน
อืม อืม
มันก็มีอยู่แล้วแล้วก็มาถึงวันนี้มันก็ไม่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะกลับไปทำในแบบนั้นอะไรเงี้ยผมมันก็เป็นเรื่องเป็นเขาเรียกว่า เรื่องที่เราอยู่กับปัจจุบันดีกว่าทำได้เราก็ทำอะไรเงี้ยครับผม
เหมือนคนเขาแบบว่าจับจ้องเราเป็นพิเศษตรงนี้เรารู้สึกไงบ้างคะฮั่น
จะพูดยังไงดีคือถ้าเขาจับจ้องเราเป็นพิเศษก็ขอบคุณเขาด้วยกันนะที่แบบว่าเขาแบบยังเห็นเราอยู่ในสายตาเขาอะไรต่างๆก็อะไรที่มันดูผิดไปหรือว่าอะไรที่ทำให้ดูไม่พอใจก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
เหมือนมีคนพยายามแบบว่า เรียกว่าไม่
ดิสเครดิต
รบกวนนิดนึงนะครับ ขอ มีน้องเขาหมดเวลาครับ ขอเชิญน้องไปที่บนเวทีนะครับ ขอคำถามสุดท้ายนะ
แป๊บหนึงครับใกล้เสร็จแล้วครับ
แป๊บนึง อ่ะเหมือนเขาแบบว่าไม่ค่อยไม่อยากเหมือน
มาต่อ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากดันเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดิสเครดิตเราอะไรเงี้ยค่ะ
discredit เราอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงใครฮะ
คนที่ไม่หวังดีใช่
หลายๆคน
คนที่ไม่หวัง
ที่แบบ
อ๋อ
ดี
กระแสในเน็ตนะครับ
ก็ อันนี้ผมว่าไม่แปลกอะครับมัน ก็คงแบบมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบในเวลาเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าก็หวังว่าจะเปิดใจนะก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรแบบไม่ถูกใจให้พวกคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันแล้วก็หวังว่าเราจะแบบความรู้สึกมันคงจะดีขึ้นนะวันนี้ถ้าเกิดได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม เราแล้วเราเคยไปมีศัตรูอะไรฝ่ายไหนที่ไหนบ้างไหมครับฮั่น
ไม่มีนะฮะตั้งแต่เข้ามาทำงานก็ยังไม่มีแบบไม่มีทะเลาะใครไม่มีศัตรูไม่มีอะไรทั้งนั้น
แล้วต่อจากนี้ต้องระวังอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมคะไปกินข้าวต้องแบบว่า
อืม
ก็ <laughs> จริงๆแล้วผมก็ใช้ชีวิตปกตินะฮะก็คือถามว่าระวังไหมอยู่แล้วก็ปกติก็พยายามระวังครับผมแต่ว่าอันนี้ก็บางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครถ่ายหรือว่าอะไรไงเราไม่สามารถผมเชื่อว่าเราไม่สามารถนั่งระวังตัวเองได้ตลอดทุก24ชั่วโมงอยู่แล้วเลย
เรามีอาการนอยไหมคะท่านครับ
นอยไหมอะฮะ
อืม
จริงๆก็ไม่ได้นอยขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเห็นรูปตะกี้ก็ตกใจนิดนึงก็แบบเออคือวันนั้นตอนที่เข้าไปในร้านก็ดูแล้วว่าแบบเอ๊ะ
เออ
ลืมเรื่อง
มีคนแบบมีคนดูมีคนถ่ายอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่พอเห็นก็ตกใจเหมือนกันนิดนึง
คือประเด็นที่มันเป็นข่าวเพราะว่ามันเหมือนว่ามีแป๊บนึงนะครับ
ค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะ
มีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเหมือนเป็นช็อตที่แบบว่าเราแบบว่าตักกับข้าวให้กันอะไรอย่างเงี้ยมันเลย
เออสวีท
มา
กลายเป็นแบบว่าเอ้ยเป็น
เออเกิน เออาหรือเปล่า
AR จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ได้ตักผมว่าไม่ได้ตักข้าวให้กันนะฮะไม่ใช่แน่นอนครับผมเป็นแบบกินข้าวปกติมากกว่าอาจจะเป็น
เออ อืม
ตอนช็อตที่ผมแบบเอื้อมไปตักข้าวแล้วเอามาใส่จานตัวเองหรือเปล่าแล้วเขาถ่ายมาเพราะว่า
เออแต่เลือกมุ
เออ
บางที
มดีมากเลย <laughs>
ใช่บางทีมุมอ่ะบางทีมุมกล้องก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้
อันนี้มีคนอื่นหรือว่าสองคนไปกัน
อืม เออ
อะไรนะฮะ
มีคนอื่นหรือว่า
ไปกันกี่
ไปเก่งกี่คนกิน
นั่ง
คนคะ
ข้าวกี่คน
มีพี่คนขับรถตู้ด้วย
อืมก็ไปกันสามคน
อ่าสามคน
ใช่ครับผมแล้วก็เหมือนวันนั้นนี่พี่แดนเซอร์ตามไปทีหลังไปรถอีกคันนึง
อืม
อ่า